อีกสักนิดนึงนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมทำคลิปที่เกี่ยวกับอัยการนัดลุงพลนะครับก็คือในคดีอาญาเนี่ยครับที่มันมีโทษจำคุกเนี่ยครับเวลาที่ทางพนักงานอัยการนะครับนำตัวลุงพลไปขึ้นศาลเนี่ยครับนะฮะในส่วนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการนำลุงพลเนี่ยไปไว้ใต้ถุนศาลนะครับซึ่งทางใต้ถุนศาลเนี่ยครับจริงๆเราพูดกันแบบให้มันดูดีนะแต่ถ้าเอาภาษาตรงๆชาวบ้านเลยนะครับก็คือห้องขังนั่นเองนะครับคือใต้ถุนศาลทุกศาลเนี่ยนะครับศาลอาญาเนี่ยเขาจะมี กรงขังอยู่นะครับภาษาชาวบ้านเลยแหละนะชัดเจนนะครับผมนะครับก็จะมีการเวลาที่พนักงานอัยการเนี่ยครับจะส่งตัว ลุงพลเนี่ยครับไปขึ้นศาลเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการนำลุงพลเนี่ยไปไว้ในห้องขังสักครู่นะครับก็คือ มันเป็นกระบวนการตามกฎหมายนะครับเป็นขั้นตอนทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับในคดีอาญาที่ทางพนักงานอัยการยื่นฟ้องนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการนำตัว ที่เขาเรียกว่าผู้ต้องหานะครับหรือว่าอาจจะเป็นจำเลยในอนาคตนะครับไป ฝากขังไว้ก่อนนะครับในห้องขังใต้ถุนศาลนะครับเป็นกระบวนการนะครับตามธรรมดานะครับซึ่งทุกคนก็ทราบดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่เคยไปศาลนะครับผมก็จะอาจจะไปเห็นนะฮะ ถ้าหากว่าเดินชั้นล่างของศาลเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องที่เขาขังไว้นะครับเป็นซี่ๆเนี่ยแหละครับผมนะครับส่วนป้าแตนเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับหรือว่าทำเอกสารอยู่ทาง เกี่ยวกับบนศาลเนี่ยครับก็จะไม่รู้นะฮะคิดว่าลุงพลเนี่ยนั่งรออยู่มานั่งข้างใต้ถุนศาลหรืออะไรก็ตามนะครับคือป้าแตนบอกว่า ลุงพลเนี่ยรออยู่ข้างล่างนะครับป้าแตนก็ไม่รู้นะว่าไปรออยู่ในห้องขังนะครับผมนะก็เป็นธรรมดาครับผมถ้าหากว่าคนที่เคยไปศาลก็จะเห็นนะฮะข้างล่างชั้นล่างของศาลเนี่ยก็จะมีเป็นห้องขังแล้วก็จะมีญาติญาติยืนรอกันเป็นแถวเนี่ยครับก็คือรอประกันตัวนั่นเองนะฮะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของคนที่โดนคดีอาญานะครับนะฮะก็จะมีการนำไปไว้ใต้ถุนศาลก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของทนายความหรือว่าญาติญาติเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องข้างบนศาลนะครับก็คือดำเนินเรื่องในการประกันตัวนะครับเมื่อศาลอนุญาตให้ประกันตัวนะครับไม่ว่าจะยื่นเงินประกันตัวหรือเปล่าหรือว่าให้สาบานนะครับผมนะฮะเมื่อศาลอนุญาตปุ๊บเนี่ยก็จะทำเรื่องปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวก็คือปล่อยตัวแต่ว่าไม่ใช่ว่าศาลตัดสินแล้วนะครับก็คือปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเพื่อให้มาต่อสู้คดีนะครับแต่ว่าศาลยังไม่ตัดสินนะฮะนะครับปล่อยตัวให้ไปเป็นอิสระก่อนนะครับไปเตรียมเรื่องในการสู้คดีนะครับเดี๋ยวศาลก็จะต้องมีการนัดมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นัดพิพากษาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการนัดพิพากษาหรือว่าฟังคำตัดสินเนี่ยอันนี้นะครับคือการตัดสินคดีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับลุงพลถูกปล่อยตัวชั่วคราวอยู่นะครับก็คือการประกันตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าศาลยังไม่ตัดสินนะครับเดี๋ยวนัดตัดสินอีกทีเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าศาลจะตัดสินยังไงนะครับผม